อ้าวเวรกรรมมีจริงล่าสุดจีนตีกันเองหลังสมาคมบอลจีนอับอายทำหนังสือขอโทษบอลไทยกับเหตุการณ์สุดวุ่นวายหลังเกมเจ๋อเจียงเจอบุรีรัมย์ด้าน เอ เอฟ ซี สุดช็อกกับข่าวแฟนบอลจีนถามผิดอะไรเป็นไปได้อย่างไร ปิดท้ายกันที่ช้างศึก ยู ยี่สิบสาม เพิ่มนักเตะสายแทงส้มเช้ง comeback แล้วเกิดอะไรขึ้นทั้งหมดนี้ติดตามได้ใน พี่น้องบอลไทย เข้าเรื่องกันเลยครับคุณผู้ชมดูเหมือนว่าสถานการณ์ระหว่างฟุตบอลไทยกับฟุตบอลจีนเนี่ยกลายเป็นความสับสนและวุ่นวายแบบสุดๆไปเป็นที่เรียบร้อยครับเล่าแบบนี้ก่อนหลังเหตุการณ์วุ่นวายในการแข่งขันฟุตบอล เอ เอฟ ซี Champions League ระหว่างเจอเจียงกับบุรีรัมย์มันมีการปะทะกันเกิดขึ้นหลังเกมแล้วก็เรียกได้ว่าภาพที่ออกมาเนี่ยก็ต้องยอมรับแหละว่ามันมีปากเสียงกันในสนามก็จริงระหว่างนักฟุตบอลของเจ๋อเจียงและก็บุรีรัมย์ยูไนเต็ดแต่สิ่งที่มันถูกยืนยันว่าผิดชัวร์ๆก็คือการที่บรรดาทีมงานสตาฟโค้ชรวมไปถึงนักฟุตบอลของเจ๋อเจียงเนี่ยกรูกันเข้าไปทำร้ายร่างกายของนักเตะบุรีรัมย์ไอเรื่องวาจาตีกันเนี่ยมันไม่เท่าไหร่ครับแต่พอมันมีเรื่องของการรุนแรงในสนามมันก็เลยเกิดประเด็นใหญ่แล้วเรียกได้ว่าฝั่งจีนตอนนี้ตีกันเองยับเลยครับหลังจากอัปเดตล่าสุดแม้กระทั่งสมาคมฟุตบอลจีนยังออกมาขอโทษแล้วประณามความรุนแรงในสนามฟุตบอลทุกรูปแบบจากเหตุการณ์ดังกล่าว สมาคมฟุตบอลจีนครับบอกว่าเราจะให้ความร่วมมือกับ เอ เอฟ ซี เพื่อดำเนินการขจัดความขัดแย้งครั้งนี้ให้เกิดขึ้นและเราจะควบคุมสโมสรผู้เล่นทุกคนในจีนให้เข้มงวดมากกว่านี้ณปัจจุบันสโมสรในจีนเนี่ยอยู่นอกเหนือกฎกติกาเยอะเกินไปแล้วนะครับแข่งในจีนไม่เท่าไหร่แต่พอไปแข่งในประเทศนะครับแล้วเป็นงานระดับนานาชาติเนี่ยมันอายเขาครับอายทั่วโลกเลยทีเดียวครั้งนี้ครับคุณผู้ชมการออกตัวของสมาคมฟุตบอลจีนตอนแรกผมก็คิดว่าเออทางจีนเขาจะเงียบไปนะครับแต่ไม่ใช่แบบนั้นครับยิ่งสมาคมฟุตบอลจีนออกมาแบบนี้กลายเป็นว่าสถานการณ์กลับตาลปัตรเลยทีเดียวครับคุณผู้ชมเมื่อล่าสุดเนี่ยมีการออกข่าวด่วนอัปเดตออกมานะครับจากฝั่งสื่อจีนยืนยันแบบชัดเจนนะครับว่าการกระทำดังกล่าวมันไม่ได้ผิดเพราะว่าทางนักเตะจีนเนี่ยถูกยั่วยุด้วยคำพูดก่อนนั้นก็เลยเกิดอาการโมโหแล้วก็เข้าไปทำร้ายผู้เล่นของไทยอย่างเต็มอัตราเกี่ยวกับเรื่องนี้สื่อจีนรายงานอย่างชัดเจนนะครับโดยอ้างอิงบทสัมภาษณ์สำคัญของฟานจื้ออี้นะครับนะเป็นหนึ่งในสตาฟโค้ชของเจ๋อเจียงบอกเลยว่า มันไม่ผิดมันเป็นเรื่องปกติธรรมดาที่มันเกิดขึ้นได้นะครับแล้วก็ยังมีการ ด่าไปยังสมาคมฟุตบอลจีนของตัวเองว่าออกมาทำแบบนี้ทำไมคุณปกป้องคนอื่นทำไมแบบนี้หรือที่จะบอกว่าจะช่วยฟุตบอลจีนอะไรอย่างเงี้ยไปกันใหญ่ครับตอนนี้ไปกันอย่างยับเยินเลยทีเดียวครับคุณผู้ชมเรียกได้ว่าตอนนี้ เอ เอฟ ซี ยังงงยังช็อกอยู่เลยว่าเอ้าตกลงใครผิดใครถูกกันแน่นะครับเรื่องนี้ยังมีการรายงานออกมาอีกนะครับว่าตอนนี้เนี่ยสถานการณ์ของแฟนบอลจีนเนี่ยเรียกว่าดราม่าเดือดจัดๆพอสมควรเลยทีเดียวครับนะโอ้โหคอมเมนต์เดือดมากครับไล่เลียงตั้งแต่คอมเมนต์แรกเลยบอกว่าทุกวันนี้สมาคมฟุตบอลจีนเป็นผู้แพ้อย่างชัดเจนนะครับหรือแม้กระทั่งมันก็มีคอมเมนต์เสียงแตกว่าคุณไปตีไปทุบเขาแสดงความหยิ่งผยองในแผ่นดินจีนแบบนี้มันน่าอับอายทีมเจ๋อเจียงคุณไม่ใช่ทีมฟุตบอลหรือแม้กระทั่งนะครับมีการคอมเมนต์ด่าสื่อตัวเองเลยว่าคุณเขียนข่าวแบบนี้มันไม่ได้เป็นประโยชน์กับประเทศเราเลยเพราะสุดท้ายแล้วภาพที่ออกมาเนี่ยกลายเป็นว่าสโมสรจากจีนเนี่ยดูผิดมากๆเลยทีเดียวหรือแม้กระทั่งคอมเมนต์บอกว่าคุณงี่เง่าไหมเราชนะแล้วเราไปทำร้ายเขาทำไมเราไปทุบเขาทำไมเพื่อให้โดนบทลงโทษอย่างนั้นหรือหรือสมาคมฟุตบอลจีนจะออกมาปกป้องไทยเพื่ออะไรทั้งที่จริงๆแล้วเนี่ยจีนไม่ได้ผิดจีนโดนว่าก่อนอะไรทำนองนี้นะหรือแม้กระทั่งคอมเมนต์มันเดือดครับบอกว่าโอ้โหนี่มันเกิดอะไรขึ้นกับวงการฟุตบอลจีนไปแล้วเห็นผิดเป็นถูกเห็นถูกเป็นผิดไปแล้วนะครับนะหรือแม้กระทั่งนะครับเอฟเฟกต์ต่างๆที่หนักขึ้นเรื่อยๆนะตอนนี้ทำไปทำมาครับเหตุการณ์ดังกล่าวเนี่ยเหมือนเป็นการตีแผ่วงการฟุตบอลจีนนะปัจจุบันเลยว่าถูกเรียกว่าไม่มีถูกไม่มีผิดเลยนะครับบางคอมเมนต์บอกว่าถ้าจีนไม่มีสมาคมฟุตบอลเนี่ยเราก็คงเป็นทีมฟุตบอลเถื่อนๆทีมนึงนะยังไงก็เชื่อฟังสมาคมเขาสักหน่อยโอ้โหถือว่าผมเองผมช็อกมากนะครับกับความเดือดตรงนี้ที่เกิดขึ้นและก็ต้องยอมรับกับเอฟเฟกต์นี้อย่างตรงไปตรงมานะครับว่าตอนนี้เนี่ยจีนเองกำลังสับสนกับพฤติกรรมการเล่นฟุตบอลของพวกเขาเองว่าสุดท้ายแล้วสิ่งที่พวกเขาทำกับสโมสรบุรีรัมย์เนี่ยมันผิดหรือไม่ซึ่งสิ่งที่จะยืนยันได้อย่างแน่ชัดที่สุดก็คงจะต้องเป็นบทลงโทษของ เอ เอฟ ซี ครับว่าจะคิดกับเรื่องนี้อย่างไรแต่ที่แน่ๆ เอ เอฟ ซี ไม่ลงโทษทางสมาคมฟุตบอลจีนก็มีความเคลื่อนไหวว่าจะเอาผิดคนที่ทำผิดเรื่องนี้อย่างหนักเลยทีเดียวไม่เว้นแม้กระทั่งสตาฟโค้ชหรือสโมสรที่ทำให้เรื่องนี้อับอายไปทั่วโลกครับคุณผู้ชมก็โอ้โหตอนนี้ บทความนี้เรียกว่าผมก็เห็นนะสื่อจีนก็พยายามเขียนข่าวในแง่บวกของพวกเขาบอกว่าไทยผิดไปยุยงแต่ว่าสุดท้ายเนี่ยภาพที่ออกมามันก็กลายเป็นว่าโชคดีที่เราเองเนี่ยไม่ได้ไปตอบโต้อะไรครับวิ่งหนีบ้างมีอาจจะมีแบบปกป้องตัวเองยกมือปิดบ้างแต่สุดท้ายหลักฐานมันชัดเจนว่าเจ้าหน้าที่ของเจ๋อเจียงนะครับรวมไปถึงนักฟุตบอลเนี่ยทำเกินกว่าเหตุอย่างชัดเจนแม้ว่าทางสโมสรเจ๋อเจียงจะยังไม่สำนึกผิดนะครับพยายามโพสต์รูปต่างๆแล้วก็บอกว่าไทยเนี่ยผิดนะมีการโพสต์ภาพอะไรต่างๆแต่ทั้งหมดมันเกิดขึ้นหลังเหตุการณ์ปะทะกันไปแล้วครับคุณผู้ชมนี่คืออัปเดตล่าสุดที่น่าสนใจเลยทีเดียวผมเข้าใจแล้วว่าทำไมณปัจจุบันวงการฟุตบอลจีนตอนนี้เรียกว่าตกต่ำพอสมควรนะคุณผู้ชมคิดเห็นอย่างไรเกี่ยวกับเรื่องนี้คอมเมนต์เข้ามาพูดคุยกันหน่อยนะครับ มาต่อเนื่องกันอีกหนึ่งเรื่องเลยครับประเด็นไทยกับจีนเกี่ยวกับฟุตบอลสโมสร เอ เอฟ ซี Champions League เนี่ยมันก็ยังมีวาระที่ทีมชาติไทยจะดวลกับจีนในฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกซึ่งไทยเราต้องไปเยือนเขาอยู่ดีนะครับซึ่งล่าสุดเนี่ยมันอาจจะห่างกันพอสมควรแต่อนาคตก็ไม่แน่เหมือนกันเมื่ออัปเดตล่าสุดของทีมชาติไทยรุ่นอายุไม่เกิน ยี่สิบสาม ปีครับคุณผู้ชมภายใต้การคุมทัพของโค้ชระอิสระศรีทโรเนี่ยได้มีการประกาศ สามสิบ รายชื่อที่เข้าข่าย จะไปแข่งขัน รายการชิงแชมป์เอเชียรอบสุดท้ายที่ประเทศกาตาร์ออกมาโดยเซอร์ไพรส์ครับช้างศึกของเรามีการเพิ่มนักเตะสายแทงเข้ามาครับเขากลับมาแล้วนะครับนั่นก็คือในส่วนของส้มเช้งโจนาธานเข็มดีครับกองหลังจอมแกร่งจากสโมสรราชบุรีแม้ว่าก่อนหน้านี้โจนาธานจะประกาศหลังจบการแข่งขันซีเกมที่ไทยแพ้กับอินโดนีเซียในช่วงต่อเวลาพิเศษว่าจะขอเลิกเล่นทีมชาติไปแล้วแต่ครั้งนี้โจนาธานกลับมามีรายชื่ออีกครั้งนะครับซึ่งถือเป็นสัญญาณที่น่าสนใจมากๆเลยทีเดียวโดยรายชื่อของทีมชาติไทยชุดนี้ที่น่าสนใจเนี่ยกองหน้าก็มีสุนัขเหมือนตาด้วยนะอยู่ในรายลิสต์รายชื่อนะธีรศักดิ์เผยพิมายยศกรบุรพะกองกลางเนี่ยก็มีทั้งชานรงค์พรหมศรีแก้วนะครับที่เป็นตัวน่าสนใจนะแล้วก็โจนาธานเข็มดีแหละกับการ comeback กลับมาในครั้งนี้ผมคิดว่าทีมชาติไทยต่อจากนี้ในยุค Japan Way ที่มีอาจารย์มาซาทาดะอิชิอิเข้ามาทำเนี่ยมันจะมีอะไรที่ว้าวๆและใหม่ๆเกิดขึ้นอย่างแน่นอนแต่สิ่งที่ต้องโฟกัสและก็ต้องจับตาดูให้ดีอย่าให้กระพริบตาก็คือเหตุการณ์ไทยกับจีนเจอเจียงกับบุรีรัมย์นี่แหละจะเป็นหมุดหมายสำคัญของเกมสุดเดือดแน่ๆในฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกโซนเอเชียรอบสองนะครับดูให้ดีกับกลยุทธ์ที่จะเกิดขึ้นต่อจากนี้ไทยจะเพิ่มสายแท้งไปบวกกับจีนหรือไม่คุณผู้ชมคิดเห็นอย่างไรก็คอมเมนต์เข้ามาพูดคุยแบบจัดหนักจัดเต็มกันได้เลยนะครับแล้วก็ฝากประชาสัมพันธ์เหมือนเดิมชอบคอนเทนต์สไตล์บิ๊กแชมป์แบบนี้ครับก็ฝากกด subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ได้เลยนะครับรวมไปถึงฝากกดไลค์กดแชร์คลิปคอนเทนต์ตัวนี้เป็นกำลังใจ ให้กับบิ๊กแชมป์หน่อยนะครับคลิปนี้ผมลาทุกท่านไปก่อนสวัสดีครับ